สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่โครงการสกายดอนเมืองสรงประภา วันนี้จะพาไปชมผลงานของช่างปองธนวัฒน์การช่าง งานนี้ก็จะมีการต่อเติมหลังคาโปร่งแสงและฝ้าอลูมิเนียมลายไม้ ส่วนรายละเอียดงานจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ โดยการต่อเติมหลังคาครั้งนี้นะคะ ลูกค้าเลือกใช้เป็นแผ่นหลังคาโปร่งแสง จะเลือกใช้เป็นยี่ห้อดีไลท์แผ่นหลังคาโปร่งแสงนะคะ จะช่วยทำให้บ้านดูทันสมัย และแสงที่ส่องผ่านลงมานะคะ ก็จะเป็นแสงสีธรรมชาติมองแล้วสบายตา ส่วนฝ้าก็จะเป็นฝ้าอลูมิเนียมลายไม้นะคะ จะให้ความรู้สึกเหมือนไม้จริง และสีของฝ้าอลูมิเนียมนี้นะคะ ก็จะเข้ากับสีฝ้าเดิมของลูกค้าด้วย ตัวฝ้าอลูมิเนียมนี้นะคะ นอกจากจะให้ความสวยงามเหมือนไม้จริงแล้ว ก็ยังมีน้ำหนักที่เบาไม่เป็นภาระของตัวโครงสร้างอีกด้วย ส่วนการตีฝ้าอลูมิเนียมนี้นะคะ จะเว้นระยะห่างระหว่างช่องขนาด สี่ นิ้ว พร้อมติดตั้งไฟกระบอกโคมลอยจำนวน แปด จุด งานนี้บอกเลยว่าแสงสว่างตอนกลางคืนสว่างทั่วถึงแน่นอน ในส่วนของฐานรากนี้นะคะ เราจะใช้เป็นเข็มหกเหลี่ยมตอกลึกถึง หก เมตร พร้อมก่อปูนตรงหัวเสาให้แบบนี้เลย และข้อดีของการก่อปูนแบบนี้นะคะ จะช่วยให้สนิมไม่กัดกินตรงหัวเสา เวลาที่น้ำไหลผ่านลงมานะคะ ก็จะไม่โดนหัวเสาโดยตรง ส่วนเสาระแนงหน้าบ้านนี้นะคะ เราจะใช้เป็นสีดำเงา เพื่อให้เข้ากับตัวโครงสร้างเดิมของลูกค้า ส่วนรางน้ำนะคะ เราก็จะใช้แบบสแตนเลสติดตั้งแบบซ่อนในโครง และท่อระบายน้ำทิ้งนี้นะคะ เราจะใช้เป็น พี วี ซี จะเป็นสีเดียวกับตัวเสาระแนงและตัวโครงสร้างของบ้าน ก็จะออกมาหน้าตาสวยงามแบบนี้เลย เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการต่อเติมหลังคาโปร่งแสงและฝ้าอลูมิเนียมลายไม้ หากใครสนใจงานต่อเติมหลังคาสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถทักมาปรึกษาพูดคุยกับช่างปองธนวัฒน์การช่างก่อนได้นะคะ และหากใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ถ้าใครถูกใจนะคะ อย่าลืมกดแชร์ออกไปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และคลิปหน้าเราจะพาไปชมผลงานกันที่ไหน อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
La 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 la. So high, so high.